สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบันมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ก่อนเกมการแข่งขันชอบก่อนช่าง ของศึกเกียรติเพชร sks ประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับศึกมวยไทยเกียรติเพชร sks นะครับทำการแข่งขันกันที่สนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลมวยทั่วประเทศได้รับชมกันในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันทางช่อง pptv ช่อง สามสิบหก นะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับแสงทองน้อยแสงทองขาแก๊สเจอกับเพชรน้ำทิพย์หนึ่งชัยวัฒน์ในพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับเจ้าแสงทองน้อยนักมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมแสงทองคาแคสอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรเป็นมวยขวาสไตล์จังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในมีขวางหน้าแทงหมัดหนักศอกคมลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดครับพลาดแพ้คะแนนให้กับสไนเปอร์ออุดอุดรในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยไว้หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ส่วนคู่ชกครับเพชรน้ำทิพย์หนึ่งชัยวัฒน์จากอุบลราชธานีอายุ สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ซ้อมที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเน้นที่วงนอกเตะขวาต่อยขวาแรงต่อยท้องสลับลำตัวนะครับในมีขวางแทงกดแขนเด้งตีสู้ป่าไปล่าสุดแพ้คะแนนจงอางดำสิงห์มาวินที่อุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยไว้หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเรียกว่าคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ทัศนมุมมองผมผู้ชนะของคู่นี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของ แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือไม่เป็นรองนะครับรูปร่างไม่เสียเปรียบน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรน้ำทิพย์หนึ่งชัยวัฒน์ไปได้ครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดนินผ้าเบรกคอมแพคหรือว่านินพลันชัยเจอกันกับก้องเมืองไทยสพงอมรในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เจ้านินพระเบรกคอมแพคนะครับนักมวยจากสุราษฎร์ธานีซ้อมค่ายมวยพลันชัยอายุ สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในขวางแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับแต่นะครับ กระดูกประสบการณ์ยังไม่เท่าไหร่เสียดสีไปแล้วนะครับมียุบมีแผ่วท้ายๆไปปลายล่าสุดครับแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนโรเล็กวอปัญญาไว้ในวอปัญญาไว้ไว้ในศึกเกียรติเพชรเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน หกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ส่วนคู่ชกครับก้องเมืองไทยสพงอมรรุ่นพี่จากจังหวัดสตูลซ้อมที่ค่ายมวยสพงอมรอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรนะครับเป็นประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในคว้าคอล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสลับขวางหน้าแทงมีหมัดมีศอกสลับฟอร์มสดฟอร์มแรงได้เปรียบกระดูกประสบการณ์นะครับล่าสุดเลย ชนะคะแนนโรเล็กวอปัญญาไวเอาไว้ในศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับ สำหรับผู้ชนะในคู่นี้ผมมองไปที่ก้องเมืองไทยสพงษ์อมรนะครับรูปร่างได้เปรียบกระดูกประสบการณ์ได้เปรียบแล้วก็ความเป็นมวยท่าทรหดอดทนดีกว่านะครับมีเป็นรองจุดเดียวคือหน้าเสือแค่นั้นก้องเมืองไทยสพงษ์อมรน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะนินพระเบกคอมแพคไปได้ครับในคู่ที่สองครับ ต่อกันที่คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดครับ เพลิงพระเบกคอมแพคหรือว่าเพลิงพลันชัยเจอกันกับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตคู่นี้ต่อยกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เจ้าเพลิงนะครับนักมวยจากกระบี่ซ้อมค่ายมวยพลันชัยอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เป็นมวยขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงอาวุธแม่นคมนะครับกว่าความมั่นใจมีค่อนข้างสูงวงในปั้มตีดีล่าสุดชนะคะแนนศิลาชัยสจแดนระยองในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ส่วนคู่ชกยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีจากบุรีรัมย์อายุยี่สิบสามสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตเป็นมวยบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในปั้มตีดีหมัดศอกคมแต่ช่วงหลังเน้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนให้กับสิงห์ฉลามสพงษ์อมรที่ช่องเจ็ดสีแบบขาดลอยเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดต่อยที่หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับสดกับเก๋าเจอกันคู่นี้ ทัศนมุมมองผมนะครับผู้ชนะของคู่นี้คาดการว่าน่าจะเป็นทางด้านของ เพลิงผ้าเบรกคอมแพคนะครับ หน้าเสือสภาพแวดล้อมดีกว่าหลักเหลี่ยมฝีมือไม่เป็นรองนะครับจุดสำคัญที่ผมชอบคือเพลิงเป็นนักมวยที่เพลิงผ้าเบรกคอมแพคนะครับ
อาวุธหนักอาวุธแรงแม่นคมนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะรุ่นพี่ อย่างยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วไปได้นะครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่ต่อไปนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับแฟนบัตรมวยท่านใดหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์มวยนะครับของศึกเกียรติเพชร sks นะครับฝากไว้ด้วยมวยพักยกสองสี่นะครับเป็นมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีให้แฟนบัตรมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยเป็นที่เชื่อถือนะครับสำหรับมวยพักยกสองสี่สนใจอยากเป็นสมาชิกก็ add ไลน์ไปที่ แอท พี เค แอท พี วาย สองสี่ นะครับ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่เอกสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มเจอกับลูกช้างเพชรสมนึกต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มนักมวยจากพัทลุงอายุยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นมวยถนัดขวาประเภทมวยเข่าอาชีพบูดุดันนะครับขยันออกอาวุธเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางแทงได้มีหมัดมีศอกอย่างอีกประเทศ
สลับหัวจิตหัวใจเกินร้อยสู้ดีมีฮึดตลอดส่วนคู่ชกครับอ่าล่าส่วนคู่ชกนะครับลูกช้างเพชรสมนึก นักมวยจากร้อยเอ็ดอายุยี่สิบเอ็ดสูงร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกเป็นประเภทสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทมวยเข่าเหมือนกันเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะด้วยกันนะครับ ขวาคอล็อกรัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับวงนอกเตะหนักต่อยแรงล่าสุดเลยแพ้น็อกยกสี่แสนซนเอราวัณในศึกเกียรติเพชร sks เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับเข่าชนเข่าครับ คู่นี้ทัศนมุมมองผมนะครับผู้ชนะของคู่นี้คาดการว่าน่าจะเป็นทางด้าน ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันแต่ศักดิ์เล็กนะครับเบอร์มวยการผ่านมวยนะครับดีกว่าหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีด้วยน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะลูกช้างเพชรสมนึกไปได้ครับและสามตัวชอบที่สุด ประจำรายการศึกเกียรติเพชรวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตัวแรกชอบไปที่แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สนะครับจะชนะ เพชรน้ำทิพย์หนึ่งชัยวัฒน์ครับตัวที่สองชอบไปที่ก้องเมืองไทยสพงษ์อมรรูปร่างได้เปรียบกระดูกมวยดีกว่าจะชนะเพลิงพระเบรกคอมแพค และตัวสุดท้ายนะครับชอบไปที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโลงต้มนะครับสามตัวชอบนี่คือสามตัวชอบประจำสัปดาห์นี้ของศึกเกียรติเพชร sks นะครับชอบตามไม่ชอบสวนไป และท้ายที่สุดนะครับฝากแฟนมวยที่เข้ามารับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนะครับรบกวนกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ